ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีประจำช่วงเช้านะครับเสาร์วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมื้อนี้มีงวดไทยกลางนะครับผมแม่ลูกสามคูนะครับมาเปิดแบงค์พอพี่น้องนะครับผมเป็นแม่ลูกเมียสองโคมนะครับแล้วก็แม่ลูกผู้อีกโคมหนึ่งครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากงวดราคาถือก่อนนะครับอ่าโคมแรกครับแม่ลูกผู้ครับงวดมีลูกมาแล้วสองโตนะครับผมสองโตนะครับติดจอยจักน้อยครับผมผมฉีดทายพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยนะครับนี่เพิ่งฉีดแล้วเลยครับยืนงออยู่นี่ อ่าวัดเศร้าแสบนะครับ นี่ งอลูกตัวที่สองนะครับลูกสองตัวนี่ลูกไส้ครับทรงลูกงามอยู่เลยครับผมลูกท่านพ่อเดือนดอกครับ นี่เบิ่งครับแดงดีครับครับผม นี่ตัวแม่เพิ่นนะครับ เจ๊จอยสีแข็งแรงดีครับไม่ต้องห่วงนะครับประกันลมให้เลยนะครับไม่ต้องห่วง นี่ โครงสร้างดีครับส่วนสูงแม่อยู่ร้อยสามสองสามสามนะครับผม เนี่ยครับ โค้งไงนะครับ อ้วนมากนี่โตใหญ่เติบเลยครับผมนี่ลูกไส้ครับ อายุก็ตั้งที่เขาเดือนหนึ่งนะครับผม ผมครับ ให้ลูกไปตากแดดนะไปไปตากแดดนะ หูนะครับง้อหูดีอยู่นะครับจับจูงง่ายครับผม เบิ่งครับลูกไส้เพิ่น แดงแป๊ด แดงดีก็แม่ครับผม โคมนี่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทรวมส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับแม่ลูกผู้ต่อไปที่เป็นแม่ลูกเมียนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากโคมนี้ก่อนก็ได้ครับ แม่ลูกเมียครับนี่ว่าลูกสองโตนะครับลูกสองตัว อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับส่วนสูงร้อยสามสิบสองกันครับผม เบิ้งครับนี่ โค้งใหญ่แห้งงัวดูกหมูครับผมนี่ลูกสาวครับทรงลูกงามครับ ท่านเนี่ยพ่อเดือนนะครับเนี่ย ตัวใหญ่แห้งครับงวดที่เขาเกือบขวบนะครับเกือบเดือน เบิ้งครับลูกสาวแดงๆเลยครับติดโบทั้งแม่ทั้งลูกครับผมไปลูก หาแม่ก่อนเร็ว เบิ้งครับ จับจูงง่ายครับ คมนี่หกหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทครับผมแม่ลูกตัวเมียนะครับ ตัวใหญ่เบิ้งลูกสาวในพ่อเดือนนะครับผม เนี่ยตัวเมียเพื่อนครับ ครับเครื่องเพียดดำนะครับเครื่องเพียดดำ ต่อไปแม่ลูกเมียกันครับผมสายไทยชาโดเล่นะครับติดงัวเล่มาน้ำนะครับผมอันนี้ว่าลูกสาวนะครับมันเรียกให้เสือไปลูกหาแม่ก่อน แม่หาแม่ไปเออนี่ เบิ้งครับแม่นี่ส่วนสูงสู้ซ้ำกันครับร้อยสามสองสามสามครับเง่าอัดหลาดครับผม นี่ งัวลูกสามนะครับนี่ลูกสาวเพิ่นครับ ติดชาโดเล่กันครับ ลูกไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่ก่อน นี่นี่อ่าโอเคจอดลูกจอดจอดจอด นี่ครับ ลูกสาวนะครับติชาโดเล่ ลูกก็สิประมาณสามสี่เดือนครับประมาณสี่เดือนนะครับผม เบิ้งครับแม่เพิ่นงามแห้งครับผม งามหวาดลาดเครื่องเพียดดำพร้อมนะครับเครื่องเพียดดำ โคมนี่ก็หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท ทุกราคาที่เปิดมื้อนี้รวมส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกครับหรือท่านใดอยากได้ชุดนี้นะครับชุดลูกเมียสองคูนะครับผม งัวสี่โตนะครับตัวแม่ทั้งหมดครับผม มีแต่แม่พันธุ์ทรงลูกงามๆนะครับลูกก็งามครับผมทั้งสี่โตตัวแม่นะครับ ชุดนี้นะครับผมเอาน้ำสามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับผมตกโคมละ หมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับรวมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับกรณียกนะครับผมอ่าขันยกก็สีได้งัวราคาถือลงนะครับ แต่ไทยกลางสองตัวไปเลี้ยงครับอ่าสี่ตัวนะครับบอพิษ ไทยกลางสี่ตัวไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมไล่ลูกมาบ้างมาลูกมา ง้อหูอยู่เลยครับผมง้อหูดีอยู่เนี่ยเบิ้งจับ บายได้นะครับจับบายได้ แม่เพิ่นก็จับจูงง่ายครับผม มาลูกยำไหมยำไหมจังไหมยำไหม เดี๋ยวยำไหมจังไหม เบิ้งลูกนะนี่ ลูกสาวครับผมเบิ้งอ่านี่ออกมาให้เห็นชัด เป็นไทยเล่นะครับไทยชาโดเล่นะครับผม เนี่ยลูกตัวแม่ครับ หรืออยากได้เบิร์ดนี่นะครับ งัวหกตัวครับตัวแม่หาตัวผู้หนึ่งครับไปตั้งคอกเปิดคอกเปิดลักไม่ได้เลยนะครับชุดงัวไทยกลางครับผมผมเอาน้ำสี่หมื่นสามพันบาทนะครับ สี่หมื่นสามพันบาทครับผมรวมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกครับเอาไงกับชุดนี้ก็เสียอยู่หมื่นสองนะครับผมขันยกไปน้ำกันนะครับ กรณียกไปน้ำกันนะครับผมลดแล้วลดอีกครับผม นี่ สี่หมื่นสามพันบาทนะครับตกคมละบ่หอดหมื่นหาจอยครับผมยกไปหมดนะครับอ่ามาทำการโทรมาครับศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับพิกัดของผมตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปะทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมประกันตำนี้ให้สากลให้นะครับผมสิบห้ามือนะครับขาทกขาถอนกระดูกสวงสุดด้วนครับผมอ่าเอาไปแต่มีปัญหาในการยางนะครับยาง ขาถกตับตับบอกนะครับผมยินดีรับเคลมนะครับผม เฮาขายงัว บ่ได้เก็บมาจำก้อนแม้แต่บาทเดียวนะครับไปเก็บกันหนาคอกเทียเดียวครับงัวลงถึงคอกทันแล้วค่อยได้จกเงินออกจากกระเป๋าครับปลอดภัยแท้แน่นอนครับผม อ่า บ่ตรงปกกับบ่ต้องจ่ายเงินนะครับผม อ่าตามข้อมูลที่ผมแจ้งไปเลยครับผมก็ยืนเบาไปน้ำนี่แหละครับผมถ่ายคลิปสดๆนะครับลุกมา ไปแล้วหาแม่หาแม่ก่อน อ่านี่นะครับ มาน้ำการโทษนะครับเน้นเป็นการโทษนะครับมันจังได้เบาได้จาได้ต่อรองกันนะครับผมอ่า ราคานี่ให้ไปนี่แทบจะ สุดๆแล้วนะครับผมส่งฟรีให้พร้อมสองร้อยกิโลเมตรแรกไกลก็นั่งกับซอยคานุนมันกันนะครับสำหรับวันนี้มาฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากเบอร์ไว้อีกเช่นนึงครับศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้าครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับสวัสดีครับ